เรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ หมายของเทคโนโลยีสารสนเทศหมายถึงอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการรวบรวมประมวล เก็บรักษาและเผยแพร่ข้อมูลและสารสนเทศโดยรวมทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ฐานข้อมูล และการสื่อสารโทรคมนาคม องค์ประกอบของระบบสารสนเทศ 1. บุคลากรเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ เพราะบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถและความเข้าใจและมีวิธีการดำเนินการและจัดการเกี่ยวกับสารสนเทศทั้งหมด บุคลากรจึงต้องมีความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยี 2. ขั้นตอนการปฏิบัติ หมายถึงระเบียบวิธีการปฏิบัติงานในการจัดเก็บรักษาข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่จะทำให้เป็นสารสนเทศ เช่น การกำหนดให้มีการป้อนข้อมูลทุกวัน การปรับปรุงแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องอยู่เสมอ 3. เครื่องคอมพิวเตอร์หรือฮาร์ดแวร์เป็นอุปกรณ์ที่ประมวลผลข้อมูลเพื่อสร้างข้อมูลสารสนเทศ ซึ่งประกอบด้วยคีย์บอร์ด เมาส์ จอภาพ หน่วยระบบ และอุปกรณ์อื่นๆ 4. ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมในระบบคอมพิวเตอร์ประกอบด้วยซอฟต์แวร์ระบบ และซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน เป็นชุดคำสั่งที่เรียงเป็นลำดับขั้นตอนมีหน้าที่สั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานตามวัตถุประสงค์และประมวลผลเพื่อให้ได้สารสนเทศที่ต้อง
5 ข้อมูลข้อเท็จจริงหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบุคลากร วัตถุ หรือสถานที่ข้อมูลมีความสำคัญอย่างยิ่ง ใช้เป็นเครื่องใช้งานในการวางแผนบริหารจัดการ